มีธุรกิจแล้วก็มีเพิ่มได้ แต่ต้องเป็นธุรกิจที่มั่นคง วันนี้พามาเยี่ยมบ้านลูกค้าค่ะ คุณสราวุธอยู่ที่ชลบุรี โอ้โห สถานที่ดีมากเลยค่ะ เดิมทีเปิดร้านขายทุกอย่าง ยี่สิบ บาทอยู่ และในร้านก็มีขายถุงมืออยู่แล้วด้วยนะคะ แต่อยากมีรายได้เพิ่ม ก็ผลิตเองไปเลยแล้วกัน ได้ทั้งขายกลับมาที่ชินะซัพพลาย แถมยังตั้งขายหน้าร้านได้อีกด้วย เพื่อนๆสนใจอยากทอถุงมือกับชินะซัพพลาย ติดต่อได้เลยนะคะ ทอถุงมือกับชินะซัพพลาย ทำง่ายๆที่บ้าน ไม่ต้องเหนื่อยทำการตลาดก็ขายได้ มาชมสถานที่ทอถุงมือของคุณวุฒิกันนะคะ